สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสองตัวบนประจำงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์ทุกครั้งเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาชมวิธีการวางนะคะ เป็นสูตรนะ อาจารย์จะวางเป็นสองตัวบนนะคะ จากสูตรเด่นบนนะคะ ใช้ทั้งหมดสองสูตร เนื่องจากว่าทั้งสองสูตรนี้นะคะ ชอบมาที่สิบหน่วยบนนะคะ มาเริ่มดูสูตรที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ในตัวสูตรนะคะท่านผู้ชมจะใช้สิบบนคูณด้วยสองบวกสิบครั้งที่หนึ่งบวกสิบครั้งที่สามบวกหนึ่งคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งแล้วก็บวกสี่นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ งวดที่หนึ่งนะคะจะ ได้บวกกันได้ที่สามบวกหนึ่งเป็นสี่และสี่บวกสี่เป็นแปดนะคะ ออกมาที่ห้าเก้าสี่นะคะ อาจารย์จะสไลด์ให้ชมนะคะว่าที่ผ่านมานะคะตั้งแต่งวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบแปดนะคะท่านผู้ชมจะเข้าที่สิบหน่วยนะคะทุกงวดเลยนะคะ อ่าอันเป็นเป็นเลขผสมนะคะระหว่างคู่กับคี่นะคะ อ่ามีคู่บ้างคี่บ้างผสมกันเพราะจะเป็นบวกหนึ่งแล้วก็บวกสี่นะคะแต่ถ้าเป็น บวกเรียงไปก็จะผสมหรือว่าถ้าเป็นบวกสี่บวกสี่ก็จะเป็นคู่คู่แต่ถ้าเป็นอ่า บวกสองบวกสองนี่จะเป็น คู่คี่นะคะอันนี้จะเป็นเลขผสมนะคะท่านผู้ชม อ่า งวดที่สามก็มาที่สามกับสองนะ งวดที่สี่เข้าที่ศูนย์หลักสิบนะงวดที่ห้าอ่าเลขหกนี้ก็มาที่หลักสิบนะคะแถมร้อยให้ด้วยนะคะต่อมา อ่าเลขงวดที่หกนะคะหนึ่งกับศูนย์นะก็มีร้อยกับสิบนะคะอาจารย์ให้สังเกตที่สิบหน่วยนะคะ งวดที่เจ็ดก็มาที่เลขหกนะคะมาที่หน่วยเลขหนึ่งก็มาอยู่ที่หลักร้อยนะคะ อ่าเจ็ดแปดเก้านี่ก็เจ็ดกับแปดเลยนะคะสองตัวเนี่ยมาที่ร้อยก็มาที่สิบนะคะก็ยังติดสิบอยู่นะคะอ่ามีสิบมีหน่วยนะคะ งวดที่เก้านี่เลขห้านะคะมาอยู่ที่เลขหลักหน่วยงวดที่สิบนะเก้ากับสามนี่ออกศูนย์เก้าสามนี่ก็มาสิบหน่วยเลยนะคะสองตัว งวดที่สิบเอ็ดห้าหกศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งเก้าหกนะเลขหกตัวนี้ก็อยู่ที่หลักหน่วยต่อมาสิบสองนะ สี่ห้าเก้าออกห้าหนึ่งเก้าก็ได้เลขเก้านะคะส่วนเลขห้านะคะมาอยู่ที่หลักร้อยอาจารย์จะใส่สีให้แต่ทั้ง ทุกทุกตัวที่เข้านะคะแต่ให้เน้นที่สิบหน่วยนะคะ ต่อมาสิบสามนะคะหนึ่งสองหกนี่ออกมาที่สี่หนึ่งหนึ่งนะแล้วก็สิบสี่ก็สี่หนึ่งเจ็ดก็เข้าที่เลขหนึ่งนะคะ หกห้าสองก็หกกับสองมาร้อยกับมาหน่วยนะคะ สิบสิบหกสองสามเจ็ดนะเจ็ดสามเลยค่ะอยู่ที่สิบหน่วยเลยนะคะ ต่อมางวดที่สิบเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ดนะเลขเจ็ดนี้ก็อยู่ที่หลักหน่วย แล้วก็หนึ่งสองแปดนะคะเอ้ยหนึ่งสองหกนะท่านผู้ชม ออกมาที่เก้าศูนย์หกนี่เลขหกก็อยู่ที่หลักหน่วยนะคะ ต่อมางวดที่เราจะใช้ดีนะคะจะเป็นงวดที่สิบเก้านะคะ เรามาดูที่ตัวสูตรนะคะ ตัวแรกนี่ก็คือสิบบนนะคะคูณด้วยสอง สิบบนก็เลขศูนย์นะศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์บวกกับสิบครั้งที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ สิบบนตัวนี้นะเลขศูนย์คูณกับอะไรก็ได้ศูนย์ ต่อมานะคะสิบครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ดนะ แล้วก็สิบครั้งที่สามเลขเก้า ก็มีศูนย์เจ็ดแล้วก็เก้าสามตัวนี้นะคะแล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่ ศูนย์เจ็ดเก้าบวกกับหนึ่งคงที่นะคะตัวนี้จะเป็นอ่าต้องต้องบวกทุกครั้งนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งนี่นะ ก็จะเป็นสิบเป็นสิบเจ็ดนะเจ็ดบวกหนึ่งนะคะเป็นแปด แปดบวกกับสี่เป็นสิบสองได้เจ็ดแปดสองนะคะเป็น เป็นสูตรที่หนึ่งนะสูตรที่หนึ่งอาจารย์จะลดให้นะคะสำหรับใครอยากจะแคปหน้าจอ เดี๋ยวไป ไปแคปทีเดียวตอนที่ เอ่อ สูตรที่สองนะคะที่เอามาเทียบกันก็ได้นะคะท่านผู้ชมอันนี้ตามนี้เลยนะคะก็มี เจ็ดแปดสองนี่นะคะจะดูจะเห็นว่านะ มีสิบหน่วยนะคะตามปลายปากกาอาจารย์นี่นะจะเข้ามาทุกงวดเลยนะคะที่สิบหน่วยนะยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุดหนีออกไปจากสิบหน่วยนะคะทุกงวดนะคะ งวดนี้ก็เจ็ดแปดแล้วก็สองนะคะใครชอบตัวไหนก็ลองหมายตาไว้นะคะต่อมาเรามาดูอีก อีกหนึ่งสูตรนะคะเป็นสูตรที่สอง สูตรที่สองนี่ก็เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชม เป็นสูตรเก่ามันเคยหลุดไปนะแล้วมันกลับมาเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เราเอามาวางให้นะคะ หลุดแล้วก็พักสูตรไว้นะแล้วก็เอามาวางให้ชมเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะ ลองดูนะคะ ในตัวสูตรนะคะเราจะใช้หน่วยบนบวกด้วยสอง หน่วยบนบวกตัวนี้นะคะคือหน่วยบนอันนี้ร้อยครั้งที่สองตัวที่สามนี่คือหน่วยครั้งที่สามนะคะ เดี๋ยวสูตรอยู่ด้านล่างนะอาจารย์เขียนไว้ข้างล่างนะคะ ก็ เอามาบวกกันมันจะเป็นเลขคู่คี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้เพราะว่ามันจะเป็นบวกสองบวกสองนะคะ งวดแรกเลยนะคะ เอา ตั้งแต่งวดที่ออก สี่ศูนย์ห้านะคะเดี๋ยวลองดูก่อนสี่ศูนย์ห้านะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะมันหลุดไปนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็พักสูตรไว้ตอนนี้มันกลับมาเข้าเดินดีแล้วนะคะเราเอามาใช้เลยนะท่านผู้ชมสี่ สี่ศูนย์ห้าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สี่ศูนย์ห้านะคะงวดนี้เลยนะที่ออกสี่ศูนย์ห้าอาจารย์จะย้อนไปหนึ่งงวดนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ให้นะคะก็คือ หน่วยนะคะหน่วยบนตรงนี้ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะคือเลขเจ็ดนะคะตัวแรกเลย ต่อมา ร้อยครั้งที่สองร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสองตัวนี้นะคะ แล้วก็หน่วยครั้งที่สาม อ่าหน่วยครั้งที่สามก็เลขสองเหมือนกันนะศูนย์ศูนย์สองนี่นะคะอ่างวดแรกอ่าลองลองลองดูนะคะ เจ็ดกับเก้าก็เป็นเออ เจ็ดกับสองบวกกันเป็นเก้าบวกสองก็เป็นสิบเอ็ดนะหนึ่งบวกสองเป็นสามบวกสองเป็นห้าเนี่ยออกมาที่สี่ศูนย์ห้านะงวดแรกเลยนะคะทีนี้อาจารย์จะใส่เฉพาะตัวตัวที่เข้าเลยนะคะ นี่เลขห้านะ งวดที่สองนี้สองสี่หกนะคะออกมาห้าเก้าสี่ก็ได้ที่เลขสี่นะคะ อ่าส่วนสูตรแรกนะที่อาจารย์แนบมาให้นี่ก็ดูด้วยนะคะได้ที่เลขสี่เหมือนกันนะคะสี่กับสี่ งวดที่สามนะคะได้สามห้าเจ็ดออกมาห้าแปดสามสูตรที่หนึ่งนี้ได้เลขห้าด้วยนะคะอยู่อยู่ที่หลักร้อยเราก็จะได้ที่ห้ากับสามนะในสูตรที่สองนี่นะคะห้ากับสาม ส่วนสูตรที่หนึ่งสองสามเจ็ดนะก็ได้เลขสามนะคะจะได้เป็นคู่โต๊ดนะได้ห้าสามนะคะเป็นคู่ถากนะคะ แต่ว่าในสูตรเนี่ยเราจะให้มันเดินที่สิบหน่วยนะคะ เราก็มาดูตามตัวเลขเลยเนาะเราจะเน้นที่สิบหน่วยนะคะสำหรับงวดนี้ ศูนย์สองสี่นะคะได้เลขสอง นะคะ ส่วนสูตรที่หนึ่งได้สองกับสามใช่ไหมเราก็จะได้สามเพิ่มเข้ามานะอาจารย์วงให้ตัวที่เข้าด้วยนะคะเลขสามตัวนี้ แต่ก็ยังคงเป็นสิบหน่วยอยู่นะคะเออสามกับสองนะฝั่งนี้ได้สามฝั่งนี้ได้สองนะคะ งวดที่ห้านะได้แปดศูนย์สองออกเจ็ดศูนย์สามนี้ได้เลขศูนย์นะคะ ส่วนอันนี้เก้าศูนย์สี่ก็ได้เลขศูนย์เหมือนกันงวดที่หกนะคะเป็นเก้านะบวกกันนะคะเก้าหนึ่งสามออกหกหกเก้าอันนี้ได้ที่หน่วยนะคะท่านผู้ชม ส่วนสูตรที่สูตรแรกที่อาจารย์แนบมาให้นี่ก็จะได้ที่หกนะคะ หลักร้อยก็เข้ามาด้วยใส่ให้เลยนะ ตามนี้นะคะ จะมีตัวเบิ้ลใช่ไหมอันนี้สามสามสองถือว่าได้ได้เต็มเลยนะคะก็คือได้ร้อยสิบหน่วยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะงวดที่หก อ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปเนาะต่อมางวดที่เจ็ดนะคะเก้ากับเก้าเป็นสิบแปดบวกกับแปดก็เป็นสิบหกนะหกแปด หกแปดแล้วก็ศูนย์นะคะออกหนึ่งศูนย์หกนะคะ ได้หกนะคะ ค่อยๆทำไปทีละงวดเนาะไม่ต้องรีบนะคะ อ่าหนึ่งของฝั่งนี้นะแล้วก็ศูนย์นี่แล้วก็หกตรงนี้ อันนี้หนึ่งกับศูนย์หนึ่งกับศูนย์ เพราะฉะนั้นก็เลยได้หนึ่งศูนย์หกเลยค่ะหนึ่งหลักร้อยจากฝั่งสูตรที่หนึ่ง ศูนย์กับ ศูนย์กับหกนะคะสูตรที่สองและตัวนี้ก็ศูนย์ด้วยนะคะก็จะเป็น สามดาวแล้วนะคะ ต่อไปงวดที่แปด หกกับหกเป็นสิบสอง สองสี่หกหนึ่งศูนย์หกนี่ได้เลขหกนะคะ ส่วนฝั่งนี้ได้หกเหมือนกันนะชนที่หกนะแล้วก็เจ็ดกับหนึ่งก็ได้ที่เลขหนึ่งด้วยนะคะหนึ่งตัวนี้นะก็มาใส่ตรงหลักร้อยนี่นะคะ อ่ะ ตรงไหนคะหนึ่ง หนึ่งกับหกนะหนึ่งกับหก ก็อันนี้มาหกนะคะได้หน่วยอันนี้ก็หกเหมือนกันเนาะ อยู่ที่สิบหน่วยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ได้แค่สองตัวนะมาต่อมางวดที่เก้าเลยนะคะ อันนี้เก้ากับแปดก็เป็นสิบเจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่งนะ ออกเจ็ดแปดเก้า อ่าได้เจ็ดหลักร้อยนะคะแล้วก็เลขเก้า อ่ายังอยู่ยังติดอยู่ที่สิบหน่วยนะคะส่วนเจ็ดกับแปดนี่นะคะก็เลยได้เป็นเจ็ดแปดเก้าเลยนะคะ เจ็ดแปดเก้านะก็เป็นดาวดวงที่สี่แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เก้าห้าเจ็ดนี่ก็เป็น สิบสองกับนี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะคะได้หนึ่งนะ หนึ่งสามห้าแปดศูนย์ห้าได้เลขห้านะคะสูตรที่สองนี่ ส่วนสูตรแรกก็ สี่ห้าเก้าก็ได้เลขห้าเหมือนกันนะคะก็ชนกันที่เลขห้าก็มาที่อยู่ที่หลักหน่วยนะต่อมางวดที่สิบเอ็ดเลยนะคะหนึ่งสามห้า อันนี้ได้เลขสามนะ ส่วนอันนี้ แปดเก้าสามนะสามชนนะคะสามชนก็มาในเลขสามแล้วได้เลขเก้าตัวนี้ด้วยนะคะก็ อยู่ที่สิบหน่วยนะมาแค่ได้แค่สองตัวนะแต่ว่าเราต้องการสองตัวอยู่แล้วนะคะ สามตัวนั้นเป็นของแถมไปนะ งวดที่สิบสอง เก้ากับจะสามนี่ก็เป็นสิบสอง สองสี่หกออกหนึ่งเก้าหกเนาะ หนึ่งเก้าหกก็เข้าที่เลขหก อันนี้ก็ห้าหกศูนย์นี่ก็ได้ที่เลขหกเหมือนกันนะคะมาที่หลักหลักหน่วยนะได้หน่วย หน่วยยาวเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะต่อมา อันนี้เป็นสิบสอง สองสี่หกนะคะออกห้าหนึ่งเก้าสูตรสูตรที่สองนี่หลุดไปนะคะแต่สูตรที่หนึ่งนี้ได้เลขห้านะคะ หลุดไปหนึ่งงวดแล้วนะคะ ของฝั่งทางนี้นะหลุดนะ ของทางนี้นะคะที่หลุด ต่อมานะคะงวดที่สิบสี่ เก้ากับเก้าเป็นสิบแปด แปดกับสามเป็นสิบเอ็ดหนึ่งสามห้าออกสี่หนึ่งหนึ่งนะคะหลุดหนึ่งงวดแล้วกลับมาเดินเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหม หนึ่งนะหนึ่งกับหนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้ก็หนึ่งนะคะอ่ะให้ไปเลยเนาะชนกันที่เลขหนึ่งนะมาที่เลขตัวชนนะคะ ถือว่ามาจะให้อยู่ที่สิบก็ได้หรืออยู่ที่หน่วยก็ได้นะคะต่อมางวดที่สิบห้านะคะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดเป็นเก้านะคะเก้าหนึ่งสาม ออกสี่หนึ่งเจ็ดนี่ได้เลขหนึ่งอ่ะ ได้เลขหนึ่งอันนี้ก็หนึ่งสองหกก็ได้ที่เลขหนึ่งนะคะมาที่ตัวชนนะคะมาที่ตัวชน เอ่อถ้าชนกันนี้ไม่ค่อยดีนะคะท่านผู้ชมเราไม่มีคู่นะเพราะว่าเราไม่ทราบว่าจะมาที่ตัวชนหรือมาที่ตัวไม่ชนอาจารย์อยากให้มันไม่ชนกันนะคะไม่ชนกันแล้วเราสามารถไขว้ได้นะคะ ก็งวดที่สิบหกนี่หนึ่งสามห้าเห็นไหมยังมีชนที่หนึ่งนะคะเห็นไหมแล้วมันก็ไม่ได้มาที่ตัวชนนะมันมาที่ตัวอื่นนะคะหนึ่งสามห้าสูตรที่สองนี่มาที่เลขห้านะคะ เลขห้าอาจารย์ใส่อีกก่อนนะเลขห้า ส่วนสูตรแรกนะคะหนึ่งสองหกใช่ไหมมาสองกับมาหกเลยนะคะมาอยู่ที่หน่วยด้วยหนึ่งตัวแล้วมาอยู่ที่ร้อยนะก็จะเป็นงวดที่สิบหกก็จะเป็นดาวดวงที่ห้านะคะท่านท่านผู้ชมดาวดวงที่ห้าก็คือ สองสูตรได้ครบสามตัวเลยนะคะ ถ้าไปชนกันนี่มีลุ้นเลยนะคะท่านผู้ชมต่อมางวดที่สิบเจ็ด สองเก้าแปดนี่เป็นสิบเก้านะเก้า บวกสองเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสองเป็นสามออกแปดเจ็ดสามนี่นะคะสูตรนี้ได้เลขสาม นะคะได้เลขสาม ตรงนี้นะคะสองสามเจ็ดนะอ่าตัวชนที่เลขสามก็เข้าที่หลักหน่วยอันนี้ได้เจ็ดมาด้วยนะคะเข้าสองตัวอย่างนี้นะคะก็เป็นแปดเจ็ดสามนะ แปดเจ็ดสามก็เข้าที่เจ็ดกับสามแต่แบบนี้นะคะมันมีตัวชนนะมีตัวชนนี้ไม่ค่อยดีนะคะท่านผู้ชมเราไม่สามารถจะไขว้ได้นะเพราะทั้งสองสูตรนี้ชอบมาที่สิบหน่วยถ้ามันไม่ชนเราไขว้เลยนะ งวดที่สิบแปดนะคะ อันนี้สามกับแปดเป็น เอ่อสิบเอ็ดนะหนึ่งบวกห้าเป็นหก หกแปดศูนย์นะคะออกเก้าศูนย์เจ็ดนี่ได้เลขศูนย์ นะคะ จากหลุดแล้วกลับมาเข้าดีนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็สองสามเจ็ดเนาะสองสามเจ็ดก็ได้ที่เลขเจ็ดนะคะ นะคะ อย่างนี้ก็ดีนะคะเนี่ยหกแปดศูนย์กับสองสามเจ็ดเนี่ยไม่ชนกันนะอันนี้ดีนะคะ อันนี้แบบนี้กูชเลยนะ คือดีนะคะเขียนแบบนี้นะ อ่าแต่ก็ดังไม่ได้สามดาวนะได้ดาวมาแค่ เอ่อห้าดวงแล้วนะคะห้าดวงหมายความว่ามันครบนั่นเองนะ แต่มันไม่เป็นไรนะคะเราเรารู้หลักร้อยแล้วแล้วเราก็เอ่อชอบสิบหน่วยอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู สูตรนี้ดูนะคะว่าจะเข้าทางเราหรือเปล่านะคะ ก็คืออันนี้ เจ็ดกับเก้าก็เป็นสิบหก หกกับแปดก็เป็นสิบสี่ สี่ หกแล้วก็แปดออกเก้าศูนย์หกนี่นะมันกลับมาเข้าแล้วนะคะท่านผู้ชม อาจารย์กลัวหลักร้อยจากคู่คี่นะที่เราทำได้เป็นเลขคู่ใช่ไหมส่วนใหญ่นะคะ อาจารย์กลัวมันจะหนีมาเป็น เออเลขคี่จะตายอยู่แล้วตอนนี้นะคะท่านผู้ชมอยากให้กันไว้ด้วยนะคะถ้าทางมันโยงมานี่นะอาจจะเลขเก้านี่อาจจะติดมาอยู่ที่หลักร้อยก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ มันอาจจะตรงมานี่นะคะ ทางของเขานะคะแต่ถ้าตัวเลขที่มันชอบมานะมันชอบมาที่สองตัวนี้มากกว่านะคะมันหลุดออกไปจากสองตัวนี้คือหลุดหลุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คืองวดนี้นะคะที่หลุดไปเลยแต่ถ้าหลุดออกจากสองตัวอันนี้มานี่ก็คือ งวดที่สี่กับงวดที่ห้านี่ค่ะมันอยู่ตรง ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมศูนย์กับแปดนี่นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตรง เก้ากับแปด เก้ากับหกนี่นะคะ ที่มันจะมาสองตัวข้างหน้า ปกติมันจะอยู่ที่สองตัวหลังนี่ซะส่วนใหญ่นะคะ เนี่ยหนีมางวด เก้าหนึ่งสามนี่นะคะ เก้าหนึ่งสามนี่มาหนึ่งงวดแล้วนะ แล้วก็ ตรงไหนอีกคะ แล้วก็มีงวดนี้นะคะ ที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งนี่นะคะ สี่หนึ่งหนึ่งก็มาทางด้านหน้านี่นะคะ โดยทั่วไปแล้วส่วนใหญ่มันชอบมาที่สองตัวข้างหลังนะคะท่านผู้ชม ถ้าสูตรนี้นะ ชอบมาสองตัวหลังนี่นะ แล้วก็มันจะมาตัวหน้าด้วยก็ได้ เพราะว่าแต่ละสูตรมันมาได้ถึงสองตัวใช่ไหม อาจารย์กลัวงวดนี้มีเก้าจังค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตัวนี้เลย เก้า ถ้ามันไม่มาอยู่ที่สิบหน่วยนะคะ ที่เราทำได้มันอาจจะอยู่ มันอาจจะไปอยู่ที่ร้อยก็ได้ ให้ระวังนะคะ ตัวนี้นะคะ อาจจะมาอยู่ร้อยก็ได้นะคะท่านผู้ชม ร้อยที่เราทำได้เป็นเลขคู่เนี่ยอาจจะกลายเป็นเลขคี่ก็ได้นะคะ เพราะว่า บางสูตรนะคะ มันจะมีเก้าศูนย์หนึ่งอยู่นะคะท่านผู้ชมหลักร้อยนะนี่อาจารย์พูดถึงหลักร้อยให้นะคะ อ่าทีนี้ถ้าชอบก็มีสองตัวนี้น่าสนใจนะคะ ถ้าอยู่ติดสิบหน่วยนะสิบหน่วย นี้เราก็ไม่ทราบว่าเราจะชอบตัวไหนดีนะคะ อ่า แล้วก็เป็นโชคดีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูซิว่าจะมีกู๊ดอยู่กี่งวด อันนี้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขมันไม่ชนกัน อ่า เขียนไว้ก่อนเนาะ อันนี้นะคะ ส่วนไอ้เก้าหนึ่งสามนี่นะคะ มันจะไปชนกับเหนือเมฆนะคะ ที่งวดนี้เราได้เป็นเลขคี่นะ แล้วส่วนเหนือเมฆงวดที่แล้วเราได้เป็นเลขคู่นะคะท่านผู้ชม ได้สี่ ได้เอ่อศูนย์สองสี่หกแปดนะคะ ก็คือเลขคู่นั่นเองนะ ก็เข้าอันนี้ก็อาจจะเข้านะคะท่านผู้ชม อาจารย์คิดว่าน่าเข้านะ มันไปชนกับเหนือเมฆที่เป็นเลขคี่นะคะ อ่า ตามนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือสูตรนะคะ สูตรก็คือหน่วยบนร้อยสองกับหน่วยครั้งที่สามมีค่าเท่ากับ x บวกสองบวกสองก็คือสูตรนี้นะคะ ที่อาจารย์ทำลูกศรขึ้นไปนี่นะคะ อ่า ตามนี้เลยเนาะ ทีนี้เรามาดูสองสูตรนะคะ สองสูตร สองสูตรที่เราทำได้คือเก้า หนึ่งและสามกับเจ็ดแปดสองนะ อันนี้เราคิดว่ามันน่าจะมาที่คู่ท้ายนะ คู่ท้ายนะคะ อาจารย์ใส่ ติ๊กไว้ก่อนเนาะ นี่น่าจะเป็นคู่ท้ายนะคะ เก้าหนึ่งสามกับเจ็ดแปดสองนี่เราเอามาไขว้กันเลยนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันใช่ไหม ก็เป็นเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสอง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสอง แล้วก็สามเจ็ดสามแปดสามสองนี่จะได้ทั้งหมดเก้าชุดนะ เก้าชุด อ่า เก้าชุด แล้วเราเอาแต้มสองตัวนะคะ แต้มสองตัวบนนะคะ จะได้สี่ตัวนี้นะคะ ก็คือระยะยาวเอ่อยี่สิบเอ็ดงวดนะคะท่านผู้ชม สอง สี่ ห้า เก้า นะคะ อันนี้ยังไม่หลุดเลยนะคะ งวดที่แล้วได้เก้าหนึ่งสองหกนะ ออกแปดศูนย์หกก็เข้าที่เลขหกนะ อันนี้สอง สี่ ห้า เก้า เรามาเช็คแต้มก่อนนะคะท่านผู้ชมลองเช็คที่แต้มก่อนนะ เก้ากับเจ็ดนี่เป็นสิบหกนะ แต้มไม่มีนะคะเผื่อแต้มหลุดก็ได้นะคะท่านผู้ชมมีเก้าชุดนะใครจะจัดแบบไหนเนี่ยตามใจเลยนะคะอันนี้อาจารย์อิงแต้มให้นะคะ เก้ากับเจ็ด เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ดเนาะแต้มเจ็ดไม่มีนะคะแต้มเจ็ดไม่มี เก้าสองเป็นสิบเอ็ดนะแต้มหนึ่งนะคะไม่มีตัดออกไปก่อนเนาะ หนึ่งเจ็ดนะคะแต้มแปดไม่มีนะคะ หนึ่งแปดนะคะแต้มเก้าอยู่ตรงนี้นะ เขียนมินเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้นะแต้มเก้า ค่ะ หนึ่งสองนะคะแต้มสามไม่มีนะคะแต้มสามไม่มี อ่าแต้มสามไม่มีก็ตัดออกไปก่อนเนาะแล้วก็สามเจ็ดนะคะแต้มศูนย์ แต้มศูนย์ แล้วก็สามแปดเป็นสิบเอ็ดเนาะอ๋อไม่มีเลยค่ะท่านผู้ชมมีสองสามสามสองนี่ก็น่าสนใจอยู่นะคะแต้มห้าแล้วเป็นเลขพี่น้องด้วยนะ เลขพี่น้องตามจริงแล้วส่วนใหญ่ก็จะมายากนะคะแต่งวดนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะมันหวยออกไม่ตรงวันนะคะ สองกับสามแล้วถ้าเป็นหลักหน่วยชุดมาตรฐานนะคะเราทำได้เลขสามนะคะแต่ถ้าเป็นหลักหน่วยของชุดพิเศษมันได้เลขแปดมันจะเป็นเลขตัวแทนกันนะคะระหว่างสามกับแปดนี่ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะชอบตัวไหนนะคะ หน่วยบนนะคะ ถ้าหน่วยบนอาจารย์เขียนให้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่าเด่นเด่นตรงนี้เลยนะหน่วยบนนะคะถ้ามาตรฐานนะจะได้ที่เลขสามใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดชุดพิเศษก็ได้ที่เลขแปดนะ แล้วทีนี้ถ้าเรา จะดูนะคะใครจะชอบตรงไหนคะเพราะสองตัวนี้มันจะเป็นเลขตัวแทนกันนะคะระหว่างสามกับแปดมีโอกาสมาได้พอๆกันเลยนะคะไม่สามก็แปดนี่แหละค่ะนะสองตัวนี้อ่าแล้วแต่ใครจะเลือกนะ อ่านี่ค่ะ สามตัวแทนของสามก็คือแปดแปดตัวแทนของแปดก็คือสามนะคะอ่าแล้วแต่เลยนะคะถ้าเด่นแปดก็ตัวสำรองก็คือสามถ้าเด่นสามก็แปดมันเป็นตัวแทนซึ่งกันและกันนะคะท่านผู้ชมอ่าตามนี้เลยเนาะก็จะได้ตัวเด่นๆนะคะสำหรับงวดนี้ที่ที่จะมาทางท้ายได้ก็มี ถ้ามันได้แต้มนะถ้าแต้มไม่หลุดนะคะท่านผู้ชม แต้มต้องไม่หลุดนะหรือว่าใครชอบตัวอื่นในนี้ก็ได้นะไม่ตามไม่ต้องเอาตามแต้มก็ได้นะคะแต้มก็มีเข้ามีหลุดเนาะอันนี้ก็เป็นสองสามก็เป็นแต้มห้าอ่า อาจจะเป็นเล่นแบบแม่สุดคูณเลยก็ได้นะ หกสองสามใช่ไหมหกสองสามแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะใครจะเอาไล่ไปเลยนะหรือจะเอาเก้าสองสามหรือเอาเก้าหนึ่งแปดอะไรก็ดูที่หลักร้อยนะใครชอบตัวไหนนะคะอาจารย์ก็ไม่ทราบใจของท่านผู้ชมนะว่าจะชอบแบบไหนนะคะอันนี้เราจะรอผลอยู่นะคะของวันที่สองเฉพาะคู่แบบนี้นะเดี๋ยวอาจารย์เทียบให้ดูอีกหนึ่งคู่นะคะอ่า ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราชอบนะคะ ที่สูตร เอ่อ เอ่อ สูตร เขาเรียกว่าสูตรอะไรคะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง พารวย หรือ ศูนย์หนึ่งเก้า หรือ หนึ่งศูนย์เก้า อะไรก็ว่าไปนะ พารวยนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า มัน มันจะชนตรงนี้ หนึ่งกับสาม ใช่ไหม มาแต่มัน เอ เก้าศูนย์หนึ่ง หรือว่า ศูนย์หนึ่งเก้า หรือว่า หนึ่งเก้าศูนย์ จะเรียงยังไงก็ได้นะคะ มีสามตัวนี้ มันจะไม่ชนที่ เจ็ดแปดสอง นะคะท่านผู้ชม มันก็สามารถจับไขว้คู่ได้นะคะ แล้วเรามาดูตัวชนนะ เดี๋ยวจะลดลงหน่อย เออ ไม่ต้องลดก็ได้ นี่มองเห็นนิดนึงแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เจ็ดเก้า ไม่เอา ตรงนี้ก็ เจ็ดเก้า ก็ต้องไม่เอาเหมือนกันใช่ไหม อันนี้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ตรงนั้นไม่มีนะคะ ไม่มีเลขศูนย์นะ ตรงนี้ก็ตัดออกไปทั้งสามตัวนี้เลย แล้วก็มี แปดเก้า ตรงนี้มีนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แต้มนะ สองเก้า มีนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่ได้แต้ม ก็ตัดออกไปนะ จะดูตัวชน เอ่อ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง นี้ก็ไม่ได้แต้มนะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ ได้แต้ม ได้แต้มนะ แล้ว สามสอง ตัวนี้ไม่มีนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็น สองหนึ่ง นะ สองหนึ่ง ไม่ชนกับตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบสองสูตรนี้จะชนตัวเดียวเลยนะคะ ชนที่ตรงนี้นะคะ หน่วย หน่วยบนนะคะ ชุดมาตรฐานที่ได้สามนี่จะหลุดหรือเปล่าคะท่านผู้ชมนะ จะมาเป็นตัวเลขตัวแทนหรือเปล่าคะ เพราะว่า เออแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะคะ ชอบตัวไหนต้องกลับตัวด้วยนะ อันนี้มันไม่ได้ปักหลักนะคะ เอ่อ ก็ตามนี้เลยเนาะ ลองดูนะคะ ชน ชนแค่ชุดเดียวเลย ถ้าสองสูตรนี้นะคะ จับด้วย เอ่อ เก้าหนึ่งศูนย์ พารวยนะคะ เก้าหนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งเก้า อะไรก็แล้วแต่นะคะ จะเรียงยังไงก็ได้นะคะ ให้อยู่ในสามตัวนี้นะคะ ก็กำลังกลับเข้ามาอยู่สองงวดแล้วนะคะ ระยะยาวนะคะ หลายงวดหลุดไปทั้งหมดสี่งวดนะคะ หลุดสี่งวดนะคะ ท่านผู้ชมอาจารย์ให้ดูแล้วนะ คลิปนี้จะไม่ให้ชมแล้วนะคะ ก็เอาตามนี้แหละนะ กระชนชุดเดียวนะคะ เอา เอาหลักร้อยมาใส่เลยนะคะ หลักร้อยมาใส่ ใครชอบหลักร้อยตัวไหนนะคะ จะชอบแบบ แนวของเลขคู่หรือจะชอบแนวของเลขคี่นะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวจะลดลงให้ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่หน้านี้เลย อาจารย์ลดลงแล้วอาจารย์ก็มองไม่เห็นนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ค่อยเบิ้ลนะ ค่อยเบิ้ล ตามนี้นะคะ อืม ประมาณนี้เนาะ อ่า ไม่มีอะไรแล้วนะ คลิปนี้อาจารย์จะปิดนะคะ ขอเบิ้ลขึ้นมาตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ เราจะมาปิดประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณงวดที่ออก เก้าศูนย์หก นี่แหละนะคะ มี มีหลุดเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ